สวัสดีครับ ผมน้องฐานน้อย
สวัสดีค่ะ น้องบัวตองค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อำเภอแม่เมาะ วันนี้ผมและน้องบัวตองจะรับหน้าที่พาทุกคนไปทำความรู้จักกับอำเภอแม่เมาะ และโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่เองครับ ตามพวกเรามาเลยครับ
อำเภอแม่เมาะตั้งอยู่ในจังหวัดลำปาง มีทั้งหมด 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลแม่เมาะ ตำบลบ้านดง ตำบลจางเหนือ ตำบลนาสัก และตำบลสบป้าด
อำเภอแม่เมาะของเราเป็นที่ตั้งโรงงานไฟฟ้าแม่เมาะ ซึ่งเป็นโรงงานไฟฟ้าถ่านหินแห่งสุดท้ายของประเทศไทย และนอกจากนี้เรายังมีเหมืองแม่เมาะที่เป็นเหมืองแร่ลิกไนต์ขนาดใหญ่ทำหน้าที่ส่งถ่านหินลิกไนต์ให้กับโรงไฟฟ้าแม่เมาะนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กฟผ.แม่เมาะ นอกจากจะทำภารกิจผลิตไฟฟ้าให้กับประเทศไทยแล้ว ยังมีส่วนร่วมในการดูแลและพัฒนาชุมชนในอำเภอแม่เมาะ รวมถึงเศรษฐกิจของจังหวัดลำปางอีกด้วย
แต่ว่าปีพ.ศ. 2594 เหมืองถ่านหินและโรงไฟฟ้าแม่เมาะจะต้องถูกปิดตัวลงตามอายุการใช้งาน ทำให้ส่งผลกระทบต่ออำเภอแม่เมาะและจังหวัดลำปางเป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ หรือแม่เมาะสมาร์ทซิตี้ เพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว และมีสิ่งแวดล้อมที่ดี เหมาะแก่การอยู่อาศัยอย่างยั่งยืน ภายหลังการปิดเหมืองและโรงไฟฟ้า
โครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ดำเนินงานภายใต้ 3 แนวคิดได้แก่ พลังงานอัจฉริยะ Smart Energy สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ Smart Environment และเศรษฐกิจอัจฉริยะ Smart Economy ปัจจุบัน โครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ มีโครงการเด่นๆ ที่กำลังขับเคลื่อน ตามน้องบัวตองและพี่ฐานน้อยไปทำความรู้จักแต่ละโครงการกันได้เลยค่ะ
โครงการภายใต้แนวคิด พลังงานอัจฉริยะ Smart Energy โครงการ Biomass Co-Firing เปลี่ยนวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้เป็นพลังงาน โครงการ Near Zero Energy Building อาคารพลังงานหมุนเวียน นวัตกรรมเพื่อประหยัดพลังงาน และโครงการ EV Conversion สร้างฐานผลิตบุคลากร อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
โครงการภายใต้แนวคิดสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ Smart Environment โครงการ Breathe for All เพื่อคุณภาพอากาศที่ดีสำหรับลมหายใจของทุกคน โครงการ Smart Water Management การบริหารจัดการน้ำด้วยระบบโทรมาตร โครงการ Waste Management คัดแยก แปรรูป เพิ่มมูลค่าขยะ ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม โครงการ Community Forestry ป่าชุมชน ของชุมชน เพื่อชุมชน และโครงการ City Data Platform แพลตฟอร์มเพื่อการดำเนินชีวิตในเมืองอัจฉริยะ
และสุดท้ายคือ โครงการภายใต้แนวคิด เศรษฐกิจอัจฉริยะ Smart Economy โครงการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้กับลีโอนาไดต์หนึ่งในวัตถุพลอยได้จากการทำเหมืองแม่เมาะ โครงการ Vertical Farm เทคโนโลยีการทำการเกษตร ทางเลือกใหม่สร้างรายได้ให้พื้นที่ที่จำกัด โครงการ Smart Resettlement Village หมู่บ้านอัจฉริยะต้นแบบเพื่อคุณภาพชีวิตดีๆ ที่ยั่งยืน และสุดท้าย โครงการ Tourism Empowerment รันเศรษฐกิจลำปางไปกับ Sport Tourism
โครงการทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่กฟผ.ตั้งใจผลักดันให้อำเภอแม่เมาะเป็นเมืองน่าอยู่ และชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน โครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะไปม่วนอกม่วนใจ และปักหมุดหัวใจกันที่แม่เมาะกันแล้วนะครับ ผมและน้องบัวตองต้องลาทุกคนไปก่อน ขอให้สนุกกับการเยี่ยมชมแม่เมาะเมืองน่าอยู่ของพวกเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ